สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่
ตลาดหัวอิฐ
ตลาดหัวอิฐ
บกส
บขสนครศรีธรรมราชอีกหนึ่งจุดนะเป็นจุดที่3นะฮะยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับผมตอนนี้ติดตั้งยอดรัวๆมากเลยฮะตอนนี้อยู่ที่บขสนครศรีธรรมราชพี่ชื่ออะไรครับ
ตลาดหัวอิฐ พี่พัทละค่ะ
พี่พัทระเนี่ยนะครับ เป็นผู้ดูแลตู้นี้เนาะวันนี้ได้โปรนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่ละ 59,500 บาท
อ่า อ่า ใช่ค่ะ
นะครับวางไว้ที่บขส
บกส
นครศรีธรรมราช
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีกำไรส่วนแบ่งนะครับ
อ่าฮะ
ใบเดี่ยวใบละ5 บาทลอตเตอรี่ชุด
อ่า
ใบละ10 บาท
ค่ะ
นะครับลอตเตอรี่เนี่ยจะถูกนำเก็บไว้ที่สำนักงานใหญ่นะครับเป็นระบบออนไลน์เข้าใน
ครับ ค่ะ
SMS นะครับแล้วก็กดเลือกเลขนะครับถ้าเลขไหนมีก็จะขึ้นในนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะลองกดให้ดู81นะไปซื้อตามมาได้นะ
ค่ะ
ไม่ได้ใบ้นะ สมมุติเนี่ยครับมันก็จะขึ้นมา18นะครับถ้า81ไม่มีเราก็ดูตั้งแต่เลขชุด4ใบเดี๋ยวต่อไปเรามีชุด5ใบนะครับเนี่ย81 18ชุด3ใบเห็นไหมครับถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับเพราะของเราเป็นลอตเตอรี่ตัวจริงทุกฉบับหมดแล้วก็คือหมดเลยแต่จะมีการสแกนลอตเตอรี่ฉบับใหม่เข้ามาทุกวันทุกวันนะครับนี่ครับ เพียงแค่นิ้วจิ้มนะครับสัมผัสได้ถึงความเฮงแล้วครับสำหรับเจ้าของตู้นะครับที่ลงทุนซื้อตู้ไปนะครับ 59,500 บาททางบริษัทเขียนแอปพลิเคชันให้กับเจ้าของตู้ด้วย
อ่าฮะ
นะครับไม่จำเป็นลูกค้าต้องมากดที่หน้าตู้
อ่าฮะ
เจ้าของตู้สามารถส่งลิงก์แอปพลิเคชันของตัวเองให้กับสมาชิกตัวเองได้
อ๋อ
ให้ญาติพี่น้องเพื่อนเนี่ยก็เหมือนกับคนที่มากดที่หน้าตู้ได้กำไรเท่าเดิม5
โอเคค่ะ อืม
บาทกับ10 บาทเท่าเดิมครับ
อื ม
เฮงไหมครับ
เพลงค่ะ
บอกพี่น้องหน่อยครับ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่บขสนะคะตลาดหัวอิฐนครศรีธรรมราชนะคะตู้ตอนนี้ค่ะที่พี่ปิ๊งมากก็คือแพลตฟอร์มที่ได้มาก็คือสามารถยิงลิงก์ตรงกับลูกค้าได้เลยนั่นก็คือเราหมายความว่าเราอยู่บ้านเราก็ยิงลิงก์เข้าไปได้เลยกับลูกค้าเราก็ปิ๊ง
เหมือนซื้อตู้แล้วได้เว็บ
อ่า ใช่ไหมคะทีนี้ความที่ว่าพี่ลงทุนในการที่ว่าปิ๊งลงทุนเลยคือมันปิ๊งที่ว่าหนึ่งเราอยากรวยเนาะเออเราอยากรวยเพราะว่าเราเป็นคนชอบลอตเตอรี่เราเป็นคนชอบซื้อชอบกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยชอบแล้วพอมีตัวนี้เข้ามาปั๊บเราโอเคแล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งคือกำไรอะค่ะมันมีใบหนึ่ง5
ครับ ครับ
บาทใช่ไหมคะ
ใบเดียว
ใบเดียว5 บาทสองใบใบละ 10 บาท
แต่ถ้าลอตเตอรี่ชุดใบละ 10 บาท
ห้าใบก็คือ50
ทีนี้ลูกค้าถามมาว่าถูกกฎหมายไหมถูกกฎหมายไหมถูกกฎหมาย
อ่าอ่าอ่า
ผมยืนยันนะครับถูกกฎหมายเพราะลอตเตอรี่ตัวจริงทุกฉบับ
ครับ
ถ้าผิดกฎหมายต้องเป็นลอตเตอรี่ปลอม
ครับ
นะครับลอตเตอรี่ตัวจริงทุกฉบับหรือถ้าไม่ไว้วางใจสามารถไปรับลอตเตอรี่ใบจริงได้ที่บริษัทได้เช่นกันนะครับเพื่อความสบายใจของผู้กด
อ่าได้เช่นนะ
นะครับแต่ส่วนมากก็ไม่มีใครไปรับอยู่แล้วว่ามันไกลนะครับเพราะฉะนั้นเราการันตีนะครับว่าถูกกฎหมายเพราะจริงทุกฉบับ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยหมดแล้วมันก็หมดเลย
หมดเลยนะ
นะครับถ้าเป็นปลอมเนี่ยมันต้องมีทุกเลข นะครับเพราะฉะนั้นฝาก ใครที่อยากเป็นตัวแทน
ตอนนี้นะคะฝากชาวภูเก็ตดีกว่านะเพราะว่าพี่อยู่ภูเก็ต
เอาเลยครับ
นะภูเก็ตกระบี่พังงาเนาะของพี่นะ <laughs> พี่จองก่อนเลยตลาดนะเพราะพี่เดินทางอยู่บ่อยนะคะใครที่เห็นคลิปพี่นะคะติดต่อพี่พัตราได้นะคะแล้วก็เราก็สามารถคุยรายละเอียดให้ฟังนะคะก่อนตัดใจอย่าเพิ่งเชื่อพี่ค่ะแต่ต้องคุยกับพี่ก่อนนะคะโอเคค่ะ
เอาละครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อแบบพี่พัทระอยากจะลงทุนนะครับภาคใต้ติดต่อพี่พัทระมาได้เลยนะครับวันนี้ผมการันตีพี่
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ครับ
ซื้อไปแล้วนะครับนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยติดตั้งจริงนี่ครับพี่
ครับ เป็นตัวตัวเลยค่ะ
สว่านเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับนครศรีธรรมราชครับ